โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร วิธีเลือกกองทุนรวม นาทีนี้คนที่ชอบเล่นหรือซื้อหุ้นดิจิทัลหรือไฮเทคในต่างประเทศแทบทุกคนน่าจะต้องรู้จัก ARK อี ที เอฟ ที่บริหารโดย เคที่ วูด นักบริหารกองทุนรวมที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงนี้ เหตุผลก็เพราะว่าผลงานการบริหาร อี ที เอฟ ที่เน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นบริษัทไฮเทคและดิจิทัลที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเธอหลายกองทุนนั้น ต่างก็สร้างผลงานที่โดดเด่นมากอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทำให้กองทุนที่เป็น อี ที เอฟ ของบริษัท ARK Invest นั้นเติบโตขึ้นมหาศาลจากประมาณ สามจุดห้า พันล้านเหรียญหรือ หนึ่งแสนล้านบาทไทย เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้า พันล้านเหรียญหรือ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทไทย หรือเพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่าภายในเวลาเพียงปีเดียว อานิสงส์จากนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงไทยที่แห่กันเข้าไปลงทุนใน อี ที เอฟ ของบริษัท คำเตือนของผมสำหรับคนที่เข้าไปลงทุนใน อี ที เอฟ นี้ก็คือ อย่าคาดหวังว่ามันจะดีเหมือนเดิม หรือแม้แต่จะดีมากๆ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีต่อๆไป เหตุผลเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเป็นปีที่ดีมากสำหรับหุ้นไฮเทค โดยเฉพาะขนาดเล็กลงมาหน่อยอย่างหุ้น เทสลา ที่ ARK ถือไว้มาก และหุ้นวิ่งขึ้นมามหาศาลเป็น สิบ เท่า เช่นเดียวกับหุ้นไฮเทคเปลี่ยนโลกอื่นๆ ที่เติบโตขึ้น อานิสงส์จากโควิด สิบเก้า ที่เร่งกระบวนการการเปลี่ยนแปลง รวมถึงสภาพคล่องทางการเงินที่สูงลิ่ว ทำให้เกิดการเก็งกำไรมหาศาลในตลาดหุ้นของกลุ่มนี้ ผลก็คือใน อี ที เอฟ ของ ARK ทำผลงานทะลุโลก แต่ทั้งหมดนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอและอย่างรวดเร็วในปีต่อๆไป เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพคล่องทางการเงินที่อาจจะตึงตัวขึ้น เห็นได้จากผลตอบแทนของพันธบัตรระยะยาว สิบ ปีของอเมริกาที่เพิ่มขึ้นอย่างแรงจนน่ากลัวในช่วง สองสาม วันนี้ เนื่องจากคนคาดว่าโควิด สิบเก้า กำลังจะผ่านไป และเศรษฐกิจจะกลับมาโตร้อนแรงหลังโควิด ซึ่งจะทำให้หุ้นเศรษฐกิจเก่ากลับมา แต่หุ้นไฮเทคจะปรับฐานจากที่ราคาร้อนแรงเกินไป อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ARK อี ที เอฟ อาจจะไม่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นเหมือนเดิมได้ก็คือการที่มันใหญ่เกินไป ซึ่งทำให้คนบริหารต้องกระจายการลงทุนและถือหุ้นขนาดใหญ่มากขึ้น ไม่สามารถที่จะลุ่นเล่นหุ้นตัวเล็กที่มักจะวิ่งได้เร็วและมากกว่า ในกรณีของ ARK เองนั้น ผมเคยฟังการสัมภาษณ์ของ เคที่ วูด แล้วรู้สึกว่าเธอเล่นหุ้นค่อนข้างมาก ความหมายก็คือซื้อมาขายไปเร็ว มีการเก็งกำไรสูง การซื้อหุ้นตัวเล็กและมีสภาพคล่องต่ำในลักษณะคอร์เนอร์หุ้นเป็นสิ่งที่เธอชอบ เพราะมันสามารถลากหุ้นขึ้นไปได้สูงมาก พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ อาร์ค ทำนั้นคล้ายๆกับนักลงทุนขาใหญ่ที่ชอบทำกัน เวลาซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนก็จะเปิดเผยต่อสาธารณะ โดยบอกว่าเป็นการแสดงถึงการมีธรรมาภิบาลที่ดี แต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นการโฆษณาหุ้น ซึ่งอาจจะทำให้คนแห่เข้ามาซื้อตาม ผลก็คือราคาหุ้นวิ่งขึ้นมากผิดปกติได้ ทั้งหมดนั้นมาถึงข้อสรุปในการเลือกกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ ข้อแรกของผม ก็คืออย่าซื้อกองทุนรวมที่มีผลงานดีมากๆในอดีต เพราะประวัติศาสตร์บอกเราว่ากองทุนรวมที่มีผลงานดีในอดีตนั้น มักจะไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะดีด้วย และกองทุนที่ผลงานแย่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแย่ไปตลอด ตรงกันข้าม กองทุนที่ผลงานในอดีตดี ผลงานในอนาคตก็มักจะแย่ลง และกองทุนที่แย่โดยเฉลี่ยแล้วในอนาคตก็จะดีขึ้น กลายเป็นว่าที่ผลงานดีนั้นจริงๆแล้วส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่ฝีมือของผู้บริหาร แต่เป็นเรื่องของโชคมากกว่า ในขณะที่ขนาดของกองทุน ก็มีส่วนมากที่ทำให้สามารถสร้างผลงานที่ดีมากแบบสุดโต่งได้ และเพราะว่าโชคนั้นมักจะไม่เกิดซ้ำๆติดต่อกันยาวนาน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ากองทุนที่มีผลงานที่ดีในที่สุดก็จะแย่ลงและโชคกลับไปอยู่ในมือของคนที่มีผลงานแย่ในอดีต วิธีการเลือกกองทุนรวมข้อที่สองก็คือ อย่าเชื่อว่าผู้บริหารกองทุนเป็นเซียน ที่จะสร้างผลตอบแทนเหนือโลกได้ยาวนาน เคที่วูดเองนั้นเพิ่งก่อตั้งและบริหารกองทุน อี ที เอฟ ของ อาร์ค มาแค่ เจ็ด ปี ซึ่งในแง่ของการลงทุนต้องถือว่าสั้นมาก และไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า ไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้ ในขณะที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นบริหารเงินลงทุนมามากกว่า หกสิบ ปี ซึ่งน่าจะต้องถือว่าไม่มีคำว่าฟลุก แม้แต่บัฟเฟตต์เอง ถ้าศึกษาให้ดีก็จะพบว่าผลงานการลงทุนในช่วง สามสิบ ปีหลัง ก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไร และแพ้ดัชนีตลาดด้วยซ้ำ ดังนั้นสำหรับผมแล้ว เคที่วูดน่าจะยังไม่สามารถถูกบันทึกว่าเป็นเซียนในระดับมือต้นๆของโลกได้ และนี่ก็คือดีเลมม่าหรือปัญหาของการเลือกผู้บริหารกองทุนที่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเซียนจริงไหม จะรู้ก็ต่อเมื่อเวลามันอาจจะผ่านไปนานเป็นสิบ สิบปีขึ้นไป ข้อที่สาม ก็คือกลยุทธ์ของการเลือกกองทุนสำหรับผมก็คือการตั้งสมมติฐานว่าผู้บริหารกองทุนรวมทั้งหลายนั้นมีฝีมือเท่ากันและเป็นฝีมือระดับเฉลี่ยหรือกลางๆ โดยไม่สนใจว่ากองไหนใครบริหารและได้ดาวกี่ดาว ดังนั้นเวลาเลือกกองทุนที่จะลงทุนก็จะต้องดูเรื่องของราคาหรือค่าธรรมเนียมในการบริหารกองทุนด้วย อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ว่าถ้าค่าบริหารต่างกัน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายผลงานในระยะยาวก็เท่ากัน กองทุนที่ค่าบริหารต่ำกว่า ก็จะให้ผลตอบแทนคิดเป็นเม็ดเงินสูงกว่ามาก ในช่วงเวลาเป็น สิบ ปีขึ้นไป และข้อสรุปข้อนี้ก็จะนำไปสู่ข้อที่สี่ว่าการเลือกกองทุน การเลือกกองทุนรวมที่อิงดัชนีที่มีค่าธรรมเนียมต่ำเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีดัชนีหลายๆแบบให้เลือก เช่น ดัชนีตลาดหุ้น เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ เซ็ต ห้าสิบ หรือดัชนีหุ้นไฮเทคที่มักอยู่ในตลาด NASDAQ นอกจากนั้นแล้วก็น่าจะมีที่เป็นแบบ sector เช่นในกลุ่มของหุ้นเกี่ยวกับสุขภาพและดิจิตอล เป็นต้น การลงทุนในหุ้นที่อิงดัชนีนั้นมีข้อดีที่ว่าไม่ต้องมีผู้บริหารที่จะมาเลือกหุ้น ดังนั้นค่าธรรมเนียมก็จะต่ำ ผลงานก็จะอิงอยู่กับหุ้นหลักๆในดัชนีนั้น และทั้งหมดนั้นก็มักจะรวมถึง อี ที เอฟ ที่อิงกับดัชนีด้วย คนอาจจะมีความรู้สึกว่าการลงทุนในกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ ที่อิงดัชนีนั้นจะทำผลงานที่ดีได้อย่างไร เหนือสิ่งอื่นใดก็คือผลตอบแทนที่ได้ ก็เป็นแค่ผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้นในดัชนี โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเลิศก็เป็นไปไม่ได้ แต่ข้อถกเถียงของผมก็คือการทำได้เท่าค่าเฉลี่ยในตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพสูงมากนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีพอแล้ว ผมยังจำได้ถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Average is the new awesome หรือการทำได้เท่าค่าเฉลี่ยก็คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมใหม่ในภาวะปัจจุบัน อย่าลืมว่าในวงการนักลงทุนนั้นเต็มไปด้วยเซียน หรืออย่างน้อยก็คนเรียนจบมหาวิทยาลัยดังๆของโลก ถ้าเราทำได้ดีในระดับกลางๆเราก็สุดยอดแล้ว อย่างไรก็ตาม การทำผลตอบแทนได้ดีนั้น ไม่ใช่ใครทำให้ได้เท่าค่าเฉลี่ย แต่เราต้องทำได้เท่าค่าเฉลี่ยในตลาดหุ้นหรือใน sector ที่ดี หรือให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาวด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่านักลงทุนต้องทำที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือหาตลาดหรือภาคอุตสาหกรรมที่ดี ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงกลุ่มดิจิตอลไฮเทคและอื่นๆที่ดีหรือมีโอกาสเปลี่ยนโลกได้ในราคาที่ไม่แพง เสร็จแล้วก็เลือกลงทุนในกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ ที่อิงกับดัชนีนั้น ในอดีตผมเองไม่คิดที่จะลงทุนในกองทุนรวมเลย ยกเว้นกองทุนที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้ แต่ในช่วงปีที่แล้วที่ผมเพิ่มการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม เนื่องจากเห็นถึงศักยภาพของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นที่น่าจะกำลัง take off หรือโตก้าวกระโดด และพบว่ามี อี ที เอฟ ที่เน้นในกลุ่มหุ้นที่ผมอยากลงทุน ซึ่งก็คือหุ้นกลุ่มที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น super stock ผมจึงเลือกที่จะลงทุนใน อี ที เอฟ นั้นแทน แทนที่จะเลือกลงทุนเอง นอกเหนือจากนั้นก็คือในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติ ผมไม่ต้องจ่ายราคาหุ้นที่เป็นพรีเมียมในหุ้นหลายๆตัวที่ผมอยากซื้อด้วย สำหรับคนที่อยากลงทุนในหุ้นยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโลก การลงทุนใน อี ที เอฟ แบบ อาร์ค นั้น ก็ต้องเข้าใจว่า อี ที เอฟ ตัวนี้ไม่ได้อิงกับดัชนีที่เป็นแนว Passive แต่เป็นแนว Active Fund ที่ผู้บริหารเลือกหุ้นเอง มีการซื้อขายและเปลี่ยนตัวหุ้นตลอดเวลาในแนวของ Hedge Fund ซึ่งมีความเสี่ยงสูง และทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้บริหาร ดังนั้นเราจะต้องมั่นใจว่า เคที่ วูดนั้นเป็นเซียนตัวจริงและคุ้มค่าที่จะจ้างให้บริหารเงินของเราในธุรกิจและอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วและไม่แน่นอนออกมากๆ และอยู่ในช่วงเวลาที่หุ้นร้อนแรงและมีราคาสูงเหนือโลกในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าเป็นเรื่องยากที่จะชักจูงให้คนลงทุนในหุ้นกลุ่มไฮเทคหรือดิจิทัลอิงดัชนี ในช่วงที่คนกำลังสนใจหรือคลั่งไคล้ที่จะทำกำไรเป็นร้อยหรือหลายสิบเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับ อาร์ค อี ที เอฟ ที่บริหารโดย เคที่ วูด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร